สวัสดีค่ะบริษัทภะกาดะนะคะวันนี้เจ๊ดายจะทำ รีวิวนะคะเครื่องสีข้าวกล้องรุ่นตะแกรงกลมนะคะเป็นรุ่นของYANMARนะคะ RHS นะคะ40 ADL นะคะตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นตะแกรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เหมาะกับข้าวไทยบ้านเราปัญหาหลักๆคือเครื่องสีข้าวกล้องญี่ปุ่นนะคะ เท่าที่ฟังลูกค้ามันจะมีปัญหาเรื่องการสีข้าวเม็ดเล็กนะคะเม็ดเล็กเลยก็คืออันนี้เราจะทำการสีข้าวสังข์หยดนะคะเป็นข้าวสังข์หยดจากใต้นะคะลูกค้าเอามาให้ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการสีให้ดูนะคะว่าเครื่องสีตัวนี้มันสามารถสีได้ไหมสะอาดไหมนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะว่ามันสีได้จริงไหมนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็เดี๋ยวช่างจะทำการสีให้ดูนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องสีข้าวกล้องรุ่น400นะคะ ไอ้รุ่น40นะคะสามารถสีได้ชั่วโมงละ400กิโลต่อชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น รุ่นโดยรวมนะคะ อันนี้ช่าง ประจำตำแหน่งเครื่องสีเรานะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าเครื่องสีตัวนี้สามารถสีข้าวกล้องนะคะเป็นข้าวสังข์หยดจากใต้นะคะ ตัวนี้เราเปลี่ยนตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ จะเป็นข้าวสังข์หยดนะคะที่ว่าเม็ดมันเล็กสุดอะค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเก็บแกบนะคะ อันนี้ระบบภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ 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 โอเค ลูกยางประมาณนี้นะคะ อันนี้เราลองกันเลยนะคะข้าวสังข์หยดนะคะส่วนข้าวพันธุ์อื่นเราไม่มีปัญหาค่ะเพราะเม็ดเขาจะ อ้วนกว่าข้าวสังข์หยดนะคะข้าวสังข์หยดในเม็ดเขาจะเล็กบางนะคะ เราก็จะลองสีให้ดูนะคะว่าข้าวสังข์หยดสามารถสีได้ไหม นะคะ ในช่วงทดลองนะคะ ปรับลูกยาง นี่นะคะ อัตรา 400 กิโลต่อชั่วโมง ตอนนี้ช่างเราก็ตอนนี้เราเทสเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบตะแกรงนะคะ ก็เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้าวสังหยดอ่ะสามารถ สีออกมาได้สวยไหมคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ 400 กิโลต่อชั่วโมงนะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 65,000 นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือข้าวสังหยดนะคะ เพราะว่าที่ร้านเราอ่ะ เปลี่ยนตะแกรงตัวนี้ให้ใหม่นะคะ เพื่อให้รองรับกับข้าวบ้านเราค่ะ ไซส์ข้าวบ้านเรานะคะ นี่นะคะ สนใจสอบถามได้ไหมคะรับประกันค่ะเรา ถ้าสีไม่ได้เราลากกลับนะคะ ของร้านเรา นะคะข้าวสังหยด สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ เป็นเบอร์โทรของจ้าเลย 0816149462 นะคะ หรือก็เบอร์เพจที่ร้านก็จะเป็นเบอร์ 0809419799 นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ